คลิปนี้นะครับเราจะออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับชื่อท่าก็คือ Seated นะครับ Arnold Dumbbell Press นะครับสิ่งที่เราจะโฟกัสก็เป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับแล้วก็กล้ามเนื้อมัดรองมาก็จะเป็นของหลังแขนนะครับกล้ามเนื้อที่ support ก็เป็นของหลังส่วนบนนะครับมัดหน้าจะเป็น anterior deltoid นะครับหลังแขนก็จะเป็น triceps แล้วก็ในส่วนของ support จะเป็น trapezius นะครับตอนนี้เวลาเราเลือกน้ำหนักในการเล่นนะครับให้เพื่อนๆเลือกน้ำหนักไม่ต้องมากในการเล่นท่าแรกเซตแรกก่อนนะครับในการ set up นะครับ วางตำแหน่งในการนั่งปกติไม่ต้องเกร็งลำตัวถ้ามี เบาะหรือมีพนักพิงนะครับสามารถพิงที่เบาะได้เต็มหลังเลยนะครับนี้เรามาดูการสาธิตนะครับเริ่มแรกให้จับดัมเบลอยู่ระดับคางนะครับสิ่งที่โฟกัสก็คือให้แขนอยู่มาแค่ช่วงไหล่นะครับอย่าเปิดศอกหรือบีบเข้ามามากเกินไปส่วนที่2นะครับออกแรงดันจังหวะที่ดันขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับให้บิดแขนขึ้นไปนะครับเราจะโฟกัสที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเป็นหลักนะครับเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่นะครับทำเป็น1จังหวะนับ1และ2ลงมาใหม่สลับข้างกันนะครับในการออกแรงนะครับดันขึ้นหายใจออกนะครับผ่อนแรงหายใจเข้าลงมาระดับคางเหมือนเดิมนะครับใน position ในการนั่งนะครับแอ่นหลังและยื่นอกไว้เหมือนเดิมนะครับ ในการดันขึ้นนะครับ จะบีบแขนเข้ามาหากันอย่างนี้ หรือว่ากางแขนระดับช่วงไหล่ได้หมดนะครับ ดูการสาธิตเต็มๆนะครับออกแรงหายใจออกขึ้นไปอย่างนี้นะครับผ่อนลงมาช้าๆให้เกิดแรงต้านที่หลังแขนให้เยอะมากที่สุดนะครับแล้วดันขึ้นกลับไปใหม่นะครับท่านี้จะเน้นหัวไหล่ด้านหน้าไปหลักๆนะครับถ้าใครต้องการเน้นหัวไหล่ด้านหน้าสามารถใช้ท่านี้นะครับในการบริหารได้นะครับดูจังหวะช้าๆค่อยๆ move นะครับออกแรงหายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆนะครับดูใหม่ไป ดีครับ จังหวะขึ้นและลงนะครับมันจะต่อเนื่องกันนะครับ ไม่มีการกระตุกจังหวะนะ เยี่ยมมากครับ Up so down.